พัมพะระดำพัมพัมพัมพามพะรำพัมพามพะรำพัมพามพะระดำพัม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 
และกิจกรรมแรกนะครับ จะพาเติ้ลเติ้ลไปให้อาหารม้าก่อนนะจ๊ะ เติ้ลดูม้า เติ้ลดูม้า โอ้โหดูม้า ม้าอย่างว่าเติ้ลเติ้ลอีก
ตัวนี้ใจดีอะไป
ไปเติ้ลม้าใจดี
ไม่ต้องกลัวไปแม่จะปล่อย
ลูกไม่ต้องกลัวลูก เดี๋ยวป๊าป๊ากลัวแดดให้ ไปแล้ว อะไรนะ อะไรนะ โอ้ยนี่น่ะถ่ายวีดีโอให้ อ้าว เออ
จะกัดเติ้ล
ไม่กัดหรอกอ้าว
น่ารักของนั่นเต้นนะ
อ๋อ นี่น่ารักเหรอนะอ่ะไปดูไปดูโอ้
เดี๋ยว
เอาเอามามามา
ปล่อยดิปล่อยไตเติ้ลปล่อย
บอกใคร เออเอออันเนี้ยน่ารักสมวัย อันเนี้ยป้อนเยอะๆได้ ไม่อิ่มหรอก อิ่มไหม
เอ้ยปล่อยดิไตเติ้ลปล่อยปล่อยโอ้
เอาเขาอยากกินให้เขาหน่อย โอ้โห ตัว ตัวใหญ่มาก อันนี้เขาประมาณประมาณกี่โลอะพี่ ไม่รู้เหมือนกัน ได้ครับ ตอนนี้เราเดิน ออกจากกรงม้าแล้วนะฮะ เมื่อกี้ <laughs> ม้าตัวใหญ่มากนะ เรามาให้อะไรน่ารักน่ารักดีกว่านะ นี่เรามาให้นมหมู
อ๋อแล้วเข้าไปได้ไหม
ได้
ไปไปไตเติ้ลไป
เอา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 ออกมาหมดแล้ว
ไตเติ้ลไม่ต้องหนีไม่ต้องหนีไม่ต้องหนี อุ้ยได้เอามาขวดเดียวเองอ่ะ โอ้หิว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 โอ้
โอ้
ไตเติ้ลหนีไปไหนลูกหนีไปไหน
โอ้โอ้ ชนแล้วชนแล้ว ชนแล้ว เอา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 
เอาไตเติ้ลให้เขาดีๆดิลูก
แต่เต้นให้ตัวไหน
นั่งดิไตเติ้ลนั่ง
น่ารักไหม
จับต้นเต้นทำไมหมู
เอาเลยเลย
จับต้นเต้นทำไมหมู
เอาดิก็
อ๋อมีลูกแพะด้วยไหม
กลัวเหรอ
ลูกหมูแคะ
จับจับ
ไตเติ้ลมีอีกไหม บอกเขาสิว่า
จับได้จับได้
ไตเติ้ลจับไตเติ้ลลองจับสิ
ไม่ต้องกลัวเขาไม่กัด ตัวนี้น่ารัก ตัวน้อยน้อย
ไตเติ้ลอุ้มให้ดูหน่อย ไตเติ้ลอุ้มให้ดูหน่อย
อาจจะต้องนั่งลงนั่งลง อุ้มไหม จับไหมจับเขาอ่ะ
ไตเติ้ล
มีใจด้วย
มีไก่มีมีไก่ด้วยมีไก่ด้วยนะครับ
แผลด้วยดีใจด้วย
มีแพะด้วย แล้วตอนนี้เรากำลังจะไปไหนกันลูก
ไปให้ฉันแกะ
ไปให้อาหารแพะนะโอเคไหนแพะอยู่ไหนโอ้แพะมาแล้ว
นะ
แพะรอดนะไปเอา แม่ช่วยดูหน่อย โอ้โหปล่อยเลย
ปล่อยปล่อย
เติ้ลเร็วๆไปให้เร็ว
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
ได้
ใช่ใช่เอามาเองได้
ก้า
<laughs>
โอเคแล้วเดี๋ยวไปให้จับจับจับ
ไป ไตเติ้ลแล้วเราไปไหนต่อลูก
แล้วเราไปไหนต่อเราไปให้อาหารอะไรคะ
เราไปไหนต่อ ไตเติ้ลเดี๋ยวเราไปไหนต่อครับ
ไป ออกมาได้ยังไงเนี่ย
<laughs> เขาเอามาไปเก็บนะ ไตเติ้ลเราไปไหนต่อครับ
ถามพี่ต้องถามพี่เขา
ไปไหน
ไปไหนต่อคะพี่ ไปป้อนอาหารนกกระจอกเทศ
ตอบเทศครับ
อ๋อที่ไหนครับชี้สิ ตรงไหนครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับไตเติ้ลไปไหนครับ
ไปดูตอบเทศครับ
นกกระจอกเทศนะครับนี่โอ้โหมีผาย
โยนนะคะ
ใช่อันนี้มันดุนะอ้าวโยนเลย ปึ้มโอ้เก่งมาก เอ๊ะเขาหาเจอไหมนะ อาเต้นโยนปึ้ม
ไหนพอละ
พอแล้วปึ้มโอ้เก่งมากเก่งมาก อ๋อตัวนี้เป็นตัวเมีย ปึ๊บ
ไว้ถือได้ด้วย ถือได้ไหม ถือได้ไหมไปไป
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งตักลูกเดี๋ยวไปตักที่นู่น
ไป
ไป
ดีนะระวังตกแม่แม่
มา
นี่เรามาถึงกิจกรรมที่ไม่ถึงไหนแล้ว
โอ้ไตเติ้ล
นี่มันไม่มันไม่ไม่ไม่ให้ของขู่มาขู่กลับไม่โกง
ไตเติ้ลขู่เหรอ
ได้
ขู่ยังไง เออ
ลงไปถึงเป็ดเดี๋ยวลูก มาแม่มาแม่ขอแม่ตักให้เป็ดแป๊บนึง เขาเมื่อไหร่เขาจะอิ่มเขากินนิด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  เดี๋ยวดูตัวเล็ก แล้วนี่ก็เข้ามาอยู่ในกรงและปิดแล้วนะ
ป๊าป๊าทำให้ ป๊าป๊าทำให้
<laughs> นี่นี่ป๊าป๊าตัวนี้น่ารัก นี่นี่สีขาวนี่น่ารักน่ารัก นี่นี่นี่
ดูดูดูนี่ดีกว่าลูก
นี่ นี่น่ารักน่ารัก <laughs> นู่นนู่นตัวดำข้างหลังอะค่ะ ไม่ใช่นั่นแหละตัวนั้นแหละ
ให้ ให้ไป
อะไรนะ
มากินอาหารเร็วแล้วพี่กระต่าย
พูดใหม่ดิ ตัวใหญ่ไปนะ ที่เลงอยู่อะตัวใหญ่ไปนะ หนีหนีหนี
แล้วลูกสิ ลูกเบาๆนะลูกเบาๆนะ
ตกใจเหรอ
เบาๆลูกจะเอ็นดูเยอะ
โอ้โห เอ้ย นี่กินอาหาร ที่นี่เขาให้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 เข้ามาเล่นกระต่ายได้นะคะ แต่ว่าห้ามให้อาหารกระต่ายนะ เพราะว่าในในกรงของกระต่ายเขาก็จะมีอาหารวางไว้ให้อยู่แล้ว จับอุ้มได้เลยนะ
เติ้ลเติ้ลจับดิ
น้อง
จะลงทับแบบนี้เหรอ
เก่งมากค่ะ เอาจับตัวดำนี้จับตัวดำ เบาๆเบาๆเออจับเบาๆและ
ก็จบไปแล้วนะครับกับกิจกรรมนะครับที่
ฟาร์มหมอปอค่ะ ที่จังหวัดนครราชสีมา รู้สึกเหมือนจะอยู่ปากช่องนะคะ ปากช่องเขาใหญ่เขาใหญ่
นะครับกิจกรรมก็ประมาณนี้นะครับมีไตเติ้ลมีมีให้อาหารอะไรบ้างลูก
จ้ำค่ะ
ให้หาย ให้หายหมาให้หายหมูให้หายแกะ ให้หาย หายหมู
ให้เยอะจังเลยเอาครับก็จบแล้วนะครับก็ใครชอบนะครับก็สามารถมากันได้นะครับ
พาเด็กๆมาได้
สนุกมากไปแล้วจ้าบ๊ายบาย